สวัสดีค่ะ ชมวิวด้านในค่ะ ไป นี่ก็ขายหมวกมีช้างด้วย
ขึ้นน่ะ
โน่นไง ขึ้นนี่ไง
แล้วก็ตามช้างไปแล้วก็ตามช้างไปโอเค
เนี่ย โน่นไงโน่นไงเขาให้อาหารช้าง ไปดูดิข้างใน หนูไม่กลัวหนูก็ให้ดิลูกกลัวทำไมอ่ะ นี่ ดูสิ มันเยอะเลยอ่ะ เยอะ เออ ไปดูดิหนูซื้ออาหารให้ปลายฟ้าได้พอ นี่ค่ะ มันเยอะมากๆเลย ฟ้ามาให้อาหารช้าง ค่ะ นี่ไปให้ตรงไหน ซื้อกล้วยอะปู่ไปซื้อกล้วยไป กล้วยให้ช้างนะคะ เนี่ย มาน้องๆดูช้าง เดี๋ยวพี่ปลายฟ้าจะให้อาหารช้างนะคะ ค่ะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เนี่ย ให้ดิ เห็นไหมไม่เห็นกลัวเลยลูกเนี่ยน่ารักจะตาย โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดตัวเนี่ย เจ็ดตัวเออเอามาอีกอันหนึ่ง เอามาอีกหวีหนึ่งเออ เอามาอีกหวีไม่ให้ไปเข้าห้องน้ำ นี่เห็นไหม คนเยอะแยะเลย ต้นไม้ก็สวยงามมากเลยค่ะ ฟ้าเดี๋ยวนี้ลูก เนี่ย หนูเอาให้มันดิหนูให้มันดิ ไปเลย เนี่ย เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆเออเห็นไหม พี่ปลายฟ้าให้กล้วยช้างแล้วนะน้องๆว้าเก่งมากเลย <laughs> น้องกลัวช้าง <laughs> อ่าพี่ปลายฟ้าเก่งมากเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ ให้อีกค่ะ ว้าวเก่งมากเลยค่ะ อ่าป้อนกล้วยช้างค่ะ น้องปลายฟ้าป้อนกล้วยช้างหมดหรือยัง มันขออีกอ่ะนี่ขออีกแล้วเห็นไหม โอ้โหเยอะมากเลย เออ อ่ะ น้องน้อยน่ารัก อ่าเก่งมาก
ตัวอยากให้ตัวนั้น
โอ้ไปเดี๋ยวไป ให้หมดแล้วลูกให้มันหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเห็นไหม เห็นไหม เออ เอาไม่ให้แล้วเหรอคะ
ตัว
เอากลัว
เร็วให้ตัวนั้น
อืมนี่ไปให้แล้ว จะกลับแล้วน้องไฟฟ้าจะกลับแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายนะน้องกับลูกบ๊ายบายบ๊ายบายช้างก่อนจ้า ไว้มีโอกาสมาเที่ยวใหม่นะคะ
หูใหม่บ๊ายบาย
จ้ะใช่ บ๊ายบายค่ะ